สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม ในวันนี้เราก็มาตาม สูตรคำนวณกันอีกนะ สูตรเก่าสูตรเดิมนั่นแหละแต่นำมาพัฒนา ต่อยอดไปอีกเรื่อยๆนะ เขียนเลขลงหกตัว หกตัวเนี่ยมันต้องมานะ จากหลักหน่วยเป็นต้นไปเลยนะ เดินไปหกตัวแล้วมันต้องมา แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นเลขแทนกันแล้วเราก็จับคู่ แล้วจะแยกบนแยกล่าง เอ้ยแยกสิบแยกหน่วยโดยใช้ ดูสิบนะอ่ะตามชมนะตามปลายปากกาเท่านั้นนะถึงจะรู้เรื่อง ถ้าไม่ตามปลายปากกาแล้วก็ไปไม่ทันแน่ๆนะ อ่ะตามกันหน่อยนะ เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม อ่ะเราก็มาดูกันได้นะ ฝนก็ลงนะฝนตกลมแรงบางพื้นที่ แต่ตรงที่ผมอยู่นี่ไม่มีลมนะลมไม่แรง อ่าเลื่อนเพจเข้ามานะ คำเตือนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะฮะ ยังถามไทยกันอยู่นะเก้า เก้า เจ็ด หก สอง หกเลขล่างเจ็ด แปด อืม ดีใจด้วยนะกับคนที่โชคดีอ้าวทวนให้ดูหนึ่งงวดนะเอาตามชมนะใช้หลักหน่วยทำนะ ทำโครงสร้างมันซะก่อนนะสามสี่ห้าหก เป็นสองกลุ่มนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต่อไปใช้เลขแทนกันนะ เลขแทนกันลงมาบรรทัดนี้อันนี้ยังไม่เอานะเป็นโครงสร้างอยู่แปดเก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งสองสาม เลขสิบสองตัวนะรวมแล้วเป็นเลขสิบตัวพอดีนะ มันจะต้องออกอ้าว เราดูเลข หลักสิบกันก่อนนะ หลักสิบศูนย์ ถอยหลังไปสองก็เป็นแปดนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นี่จะอยู่หลักสิบนะ อยู่สิบอยู่หน่วย เลขที่เหลือ ขาดจากนี้ก็ สี่ห้าหกนะ สี่ห้าหกเจ็ดนะเลขที่มันเหลืออีกสุดท้ายเนี่ยนะ ถ้าตรงนี้เป็นสิบนะตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยนะนอหน่วยนะ เลขติด เลขติดแล้วบวกด้วยสามนะสามบวกสามเป็นหก หกเจ็ดแปดเก้านะเลขติด หกที่เจ็ดติดหลักหน่วยถ้าหกที่เจ็ดต้องติดที่หน่วยนะ ถ้าแปดเก้าติดที่สิบมาเรามาดูนะ เมื่อได้หลักการมันมาแล้วเราก็มาดูแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อ้าว แปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหลักสิบ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นหลักสิบนะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เดี๋ยวมาร์คให้นะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เป็นหลักสิบเลขติด ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดเก้าอ้าวเลขติดนะตรงนี้นะหกเจ็ดแปดเก้า เก้าติดตรงนี้ที่เดียวนะ อ้าวเวลาเราจับนะ จับให้ชม หลักหน่วยนะสี่ห้าหกเจ็ดแสดงว่า แถวข้างบนเป็นหน่วยนะข้างล่างนี่ เป็นสิบนะ ข้างล่างนี่เป็นแถวล่างนี่เป็นสิบนะ ถ้าเราจับแล้วก็จับอย่างนี้เลยนะ เก้าสาม เก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ ทางนี้นะก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหกสองเจ็ดสองแปดพอแค่นี้พอ เรามาดูเลขติดไปวงเอาเลยนะหกเจ็ดแปดเก้า ติดหมดเลยนะหกเจ็ดแปดทางนี้ ทางนี้ติดแต่เก้าอย่างเดียวนะ อ่ะเลข ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ออกแล้วนี่เห็นไหมศูนย์สามเนี่ยกับพวก มันไม่ออกมันถ้ามันออกมันออกชุดนี้นะเห็นมันก็ออกสองหกนะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวจะไม่ทันเอาดูงวดนี้นะฮะ อ่างวดนี้หลักสิบเรามาดูหลักสิบกันก่อนนะครับผม หลักสิบแล้วก็หลักสองทำนะ สองนี่ ลบด้วยหนึ่งนะอ่าได้เท่ากับ ไปลบด้วยลบด้วยสองนะสองลบสองก็เป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก หลักหกบวกด้วยสามได้เท่าไหร่ เป็นเลขติดเรานะ เป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง หลักหน่วยคือเลขขาดจากตรงนี้นะ หกเจ็ดแปดเก้า นอนะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ไล่ต่อไปเลยนะหกเจ็ดแปดเก้า จะต้องมานะ อ่าเรามาจับลองดูนะ เขียนหลักเอาหกลงมาเขียนนี่ หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ใช้เลขแทนกันนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อย่าขีดเส้นไว้ก่อนนะ มันเป็นโครงสร้างอยู่นะยังไม่จับตัวเลข อ่าถ้าจับเราก็มาดูนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้านี่เป็นหลักสิบนะอ้าวหลักสิบมาอยู่ข้างล่างอีกแล้ว ฝั่งนี้มันมานะนี่เห็นไหมสองหกนี่มันมาเนี่ยเขียนให้ดู หลักหน่วยหกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ด แปดอยู่ตรงนี้เก้าตัวเดียวโดดๆอ้าว มาซะอย่างนี้ สองหกสองเจ็ด สามหกสามเจ็ด สองหกสองเจ็ดสองแปดอ้าวกับสามแปด กลุ่มนี้มันมาแล้วนะนี่ สองหกนี่กับพวกมันมาแล้วไม่น่าสนใจนะกลุ่มนี้ คิดว่าไม่มานะแต่กลุ่มจะมาจะมาอยู่กลุ่มนี้นะ เก้าเม็ดเดียวนะติดตรงนี้นะเก้าติดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าแล้วเอาหมดเลยนะเก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าสี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง อ่ะตัวเลขที่น่าสนใจอยู่มุมนี้เองนะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งจะมานะนี่ เก้าศูนย์หนึ่งติดหมดเลยนะเลขติดเก้าศูนย์หนึ่ง ฉะนั้นเลขหกชุดนี่ตัวไหนจะมาเท่านั้นเองนะ สี่ก็มาห้าก็มาเอ้า ไม่ตัดสักชุดนะแต่จะรอผลนะฮะ ห้าเก้าก็ไม่หลุดห้าหนึ่งก็ไม่หลุดนะสี่หนึ่งก็ไม่หลุดสี่เก้าก็ไม่หลุดสี่ศูนย์ก็ไม่หลุดห้าศูนย์ก็ไม่หลุดอ่ะ น่าจะมานะในกลุ่มนี้นะฮะ กลุ่มมานะ กลุ่มนี้กลุ่มไม่มา อย่าสับสนกันนะ ไม่น่าลงทุนนะ กลุ่มมากลุ่มนี้รอผล หนึ่งเมยอนะ หกเจ็ดก็แล้วกัน จะมาตามนัดหรือไม่ทั้งหกตัวนะผมจะไม่ตัด หรือ เอฟ ซี จะตัดเอาเม็ดเดียวก็ลองดู จะมา บ้างไหม แต่งวดนี้ก็ มีหกชุดนี่แหละตัดไม่ลงนะ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ำแล้ว หมดเวลาพอดีนะเอาแคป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  อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม